สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นงานโชว์ค่ะ หลังจากที่เรา ประกอบเสื้อ ผลงาน ถ้าใครที่คิดว่าอยากตามแอดในเรื่องของการทำระบายเสื้อค่ะ ระบายชายเสื้อตรงนี้ค่ะ ก็อย่างที่แนะนำกันตั้งแต่ต้นเนาะว่าเราสร้างแพทเสื้อยังไง อย่างของแอดตัวนี้ก็คือเป็นการสร้างแพทเสื้อแบบเป็นแขนระยะ แขนระยะคือระยะตรงนี้นะคะ ที่แอดเคยพูดไปแล้วค่ะว่าแอดจะเผื่อ ปกติเราสร้างแบบเสื้อมันจะเป็นแค่ ชิ้น เป็นเสื้อกล้าม แต่แอดก็เพิ่มเนื้อแขนมา แต่ตอนที่วางแพทจะวางแค่ดอกตรงนี้นะคะ ส่วนระยะเนี่ย พอเอามาขึ้นหุ่นแล้วปุ๊บ เราอยากให้มันระยะตรงไหนเราก็เสียบเข้าไปค่ะ เสียบโดยการเอามาวางปุ๊บใช้ เข็มสอยเลยค่ะ จะใช้เข็มสอยก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น เอาไปวางเหมือนแผ่นโฟม แล้วก็ถักเป็นตะข่ายเชื่อมข้างหลังก็ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ แขนงานแขนนี้คืองานที่แอดเอามาเสริมนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวค่ะ เพื่อนๆอยากลองเอานำไปใช้ก็ลองดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงชายเนาะ อย่างตอนวันก่อนที่แอดโชว์ผลงานว่าถักตะข่ายเสร็จแล้วค่ะ จริงๆแล้วตะข่ายที่แอดทำน่ะ ที่วางโมทีฟอ่ะ มันจะมีแค่ดอก เนี้ยค่ะ ดอกตรงขอบเนี้ย เป็นการปิดงานตอนวางบนโมทีฟอะค่ะ แอดจะวางแค่ตรงเนี้ย ส่วนใบพวกนี้ค่ะ แอดเอามาเสียบทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ คือเวลาวางเพื่อที่จะเสียบงานทีหลังเนี่ยจะวางแค่ดอก เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเรามาเสียบใบเนี่ย มันจะเชื่อมให้ใบออกมา ใบกับดอกออกมา แล้วก็งานมันจะดูสวยดูพลิ้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืองานเอามาเชื่อมทีหลังนะคะ เป็นงานที่เอามาเชื่อมทีหลัง หลังจากที่ถักตาข่ายเสร็จแล้วประกอบเป็นตัวเสื้อเสร็จแล้วเงี้ยค่ะ เอามาเชื่อมต่อทีหลัง ค่ะ ตัวนี้ดอกนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดอกนี้แอดต้องการให้มันอยู่ในจุดกึ่งกลาง แอดก็เอามาเสียบทีหลัง เสียบแล้วก็เย็บหรือว่าจะทำตะข่าย แล้วแต่ถนัด แล้วก็เอาใบมาเสียบงานทีหลัง แบบนี้ค่ะ เรา เฉพาะดอกใบที่แอดสอนไปอะค่ะ มันสามารถเอามาปรับ ใส่ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้ดูกันเนาะ เผื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางว่าเพื่อนอยากทำแบบนี้ คือถ้าไม่ทำแบบระบายแบบนี้ก็คือวางแพทให้จบทีเดียวไปเลยค่ะ นะคะอันนี้เป็นงานทีหลังค่ะพวกเนี้ย เราสามารถอย่างเงี้ยแอดอยากให้มันมีเว้ามีโค้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็วาง ตามที่เราคิดไว้อะค่ะว่า เราอยากวางแบบไหนให้งานของเรามันออกมาแบบไหน เรื่องนี้มันเป็นบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะแต่แอดเอามาแนะนำให้เพื่อนๆฟังเผื่อเป็นแนวทางได้ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ